สวัสดีค่ะ เคาะประตูถึงบ้านท่านช้อปปิ้งออนไลน์ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทมาแล้วมาแล้วคุณย่าคุณยายคุณแม่คุณพี่ทุกท่านที่รับชมทั้งประเทศไทยรวมทั้งคนไทยในต่างแดนค่ะต้องบอกว่าไกด์แพทไม่สบาย สองสาม วันนี้ถ้าเห็นในคลิปช่องจะรู้ว่ามาแต่เสียงค่ะเพราะตอนนี้ใช้ยาดมเลยค่ะดมให้ดูเลยค่ะ อยากจะบอกว่าเข้าสู่สวแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะออกสื่อได้ก็เลยไปทำบุญกฐินมาก็เลยคลิปนี้จะเป็นทริปการกุศลค่ะท่านใดที่ซื้อผ้าไหมในคลิปนี้ท่านจะได้ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทในการนำไปร่วมบุญกฐินสามัคคีที่วัดป่าสาธุธรรมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ดูกันได้เลยนะคะทั้งหมดนี้เป็นผ้าไหมในราคาเดียวนะคะและที่สำคัญคือจะมีโปรอยู่สองผืนแรกท่านใดอยากได้ผ้าไหมลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์ที่แพทย์เห็นคุณแม่ใส่มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมสองผืนนี้และที่สำคัญค่ะอันแรกคุณผู้ชมจดเบอร์ไกด์แพทไว้ก่อนจ้ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ให้โทรเข้ามาในการสั่งซื้อเท่านั้นนะคะเพื่อว่าจะได้รับสายก่อนแล้วก็ค่อยแอดไลน์แต่ถ้าท่านแอดไลน์ไว้ก่อนแล้วเป็นแฟนคลับที่รับชมเป็นประจำก็สามารถทักเข้าไปในไลน์ว่ารับเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกไลน์ที่ใช่แล้วโทรมาเบอร์นี้นี่แหละค่ะคือกฎกติกาของช่องนี้เพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านแอดไลน์มาแล้วก็ถามว่าอยากได้ผ้าไหมสักหนึ่งผืนนี้ไกด์แพทบอกเลยว่าไกด์แพทไม่สามารถหาได้เพราะว่าทุกคนมีความชอบไม่เหมือนกันอันดับแรกขออนุญาตนะคะที่ทุกท่านยังไม่ได้ยังไม่ได้รับผ้าไหมเนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามีการเอฟผ้าไหมไปเกือบยี่สิบผืนไกด์แพทส่งไปที่ร้านอาบน้ำยาผ้าไหมที่ร้านร้านชั้นนำของสุรินทร์เนี่ยพอดีว่าฝนตกหนักแล้วก็มีพายุเข้า เกิดความชื้นมากเขาก็ไม่ได้อาบน้ำยาทุกวันนะคะตอนนี้ยังตกค้างอยู่ก็เลยต้องบอกว่าถ้าวันนี้เสร็จนะคะพร้อมส่งเลยก็คือ อ่า อ่าสโรงนะคะจากคุณระวีวันเตรียมส่งนะคะถ้าเสร็จแล้วแล้วก็ คุณบุญโฮมคนสุรินทร์ยังฝากไกด์แพทซื้อผ้าไหมลายขอเจ้าฟ้าเลยนะคะตอนนี้ส่งอาบน้ำยาอยู่นะคะแล้วก็เป็น อะไรเนาะคุณพี่มนพานะคะเป็นผ้าไหมลายเหรียญค่ะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีตอนนี้อาบน้ำยาอยู่ที่ร้านนะคะ แล้วก็คุณดวงค่ะพี่ดวงสั่งผ้าไหมย้อมสีธรรมชาตินะคะเป็นลายดอกจัสมินหรือว่าดอกมะลิตอนนี้กำลังอาบน้ำยาอยู่ที่ร้านนะคะแล้วก็ ที่ชัยภูมิค่ะคุณอรพินเป็นคนสุรินทร์ที่ไปอยู่ชัยภูมิ อะไรนะโฮโรมันเตือสีธรรมชาติตอนนี้อาบน้ำยาอยู่ถ้าวันนี้เสร็จก็จะได้ส่งวันนี้ตอนเย็นนะคะแพทจะไปตามเลยค่ะเนี่ยเพราะสิบสี่ผืนเลยแล้วก็คุณสุนัน สุนันทานะถ้าแพทพูดผิดขออภัยนะคะ เป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติคลามธรรมชาติค่ะ จากกรุงเทพมหานครค่ะตอนนี้ก็ส่งอาบน้ำยาอยู่ค่ะแล้วก็คุณขวัญเรือน หรือว่าคุณป้อมลพบุรีนะคะเป็นผ้าไหม สีธรรมชาติสีโอโรสนะคะตอนนี้ก็ส่งอาบน้ำยาอยู่ค่ะและ คุณคุณกาญจนรัตน์จากอุบลราชธานีเดคเดอร์เป็นผ้าไหมลายดอกมะเขือสีชมพูไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเนี่ยคนนี้ค่ะท่านนี้แหละค่ะได้ไปเพราะว่ามีโทรหลังไมค์มาหลายสายเลยว่าอยากได้ผืนนี้จังเลยไม่ทันเห็นไหมไกด์แพทย์บอกแล้วว่าถ้าอยากได้ผ้าไหมผืนไหนดูแค่ หนึ่งถึงสอง รอบแล้วที่ตัดสินใจจองมาโอนวันไหนไกด์แพทย์ให้สิทธิ์เลยนะคะและต่อไปค่ะคุณสายเพชรนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่โฮ สีน้ำเงินตอนนี้ส่งอาบน้ำยาอยู่นะคะอ่าแล้วก็คุณจิราพรจาก สุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งเป็นคนสุรินทร์ที่ไปอยู่เกาะสมุยค่ะสั่งผ้าไหมเป็น ลายโฮย้อมสีธรรมชาติมีชายครุยแต่ว่าให้ตัดชายครุยแล้วก็เย็บเป็นผ้าถุงตอนนี้ส่งอาบน้ำยาอยู่ค่ะถ้าเสร็จแล้วก็จะนำไปเย็บเป็นผ้าถุงนะคะและอีกผืนหนึ่งก็จะเป็นโฮเออไม่ใช่ค่ะมัดเป็นมัดหมี่หกตะกอ ลายสีธรรมชาติดอกมะเขือก็จะเย็บริมอาบน้ำยาเสร็จแล้วก็จะเย็บเป็นผ้าถุงให้สำหรับพี่ที่อยู่ที่เกาะสมุยนะคะเป็นคนสุรินทร์ค่ะ ออกุญเจริญเนบองเด้อคือดอนะคะแล้วก็คุณวันนีค่ะจากสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นสีธรรมชาติดอกมะเขือมีหน้านางชายครุยส่งอาบน้ำยาอยู่นะคะและท่านสุดท้ายค่ะ เป็นสีธรรมชาติลายดอกมะเขือสีชมพูหกตะกอค่ะ คุณสายเพชรค่ะกาฬสินธุ์ค่ะตอนนี้นะคะสถานะตรงนี้นะคะวันนี้ไกด์แพทย์ถ่ายทำน่าจะได้เสร็จตอนเย็นก็จะไปนำมาส่งให้ถึงท่านถึงบ้านเลยจะได้สบายใจสบายกายกันเนาะและที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นผ้าไหมที่ไม่ได้มาจากประเทศไทยเนื่องจากว่าแม่ค้าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่ตลาดกรีนมอลล์นำมาเสนอขายอยู่ที่ตลาดและแพทก็ไปโพสต์แล้วก็ถ่ายทำลงคลิปมีคุณผู้ชมจากประเทศไทยเนี่ยนะคะชมจากสวิตเซอร์แลนด์เลยถามว่าผืนนี้อยากได้จะทำอย่างไรก็เลยไปตามมาให้นะคะตอนนี้ส่งได้มาเป็นเจ้าของโอนกันมาแล้วแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ชื่นชมว่านี่คือตำนานการกวนเกษียรสมุทรซึ่งถือว่ายากมากๆเลยในการมัดหมี่แปดร้อยกว่าลำใช้สีธรรมชาตินะคะทั้งหมดนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะของบ้านเขาแล้วมะเกลือแล้วก็เหลืองนะคะเข คลั่งแล้วก็ย้อมธรรมชาติ เป็นงานชั้นครูเป็นงานเก่าเก็บแล้วก็ชนะการประกวดแต่ว่าพร้อมจะขายก็เลยนำมาจาก กัมพูชาจังหวัดเสียมเรียบแล้วก็นำมาให้กับแม่ค้าพี่จันยาซึ่งมีลูกชายทำงานเป็นคนไทยที่ทำงานเข้าไปที่กัมพูชาบ่อยๆก็เลยซื้อขาดมาแล้วก็นำมาขายที่ประเทศไทยนะคะท่านที่รับชมจาก เนเธอร์สวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นคนไทยคนบุรีรัมย์ก็ เอฟ ไปเพราะฉะนั้นไกด์แพทจึงมีของสมนาคุณให้ค่ะว่าผืนนี้ไกด์แพทเก็บไว้นานมากเลยไกด์แพทเป็นหัวหน้าทัวร์ไป นครวัดร้อยกว่าครั้งตลอดสิบหกปีนะคะแล้วก็เก็บผืนนี้ไว้ เจ็ดแปด ปีน่าจะสิบปีแล้วขอมอบเป็นของขวัญให้นะคะเจ้าตัวยังไม่ทราบนะคะต้องชมในคลิปนี้เท่านั้นเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานทักมาว่าโอนเงินเข้าบัญชีแล้วนะคะไกด์แพทขอมอบนะคะ เป็นปราสาทนครวัดอยู่ในผืนผ้านี้นะคะซึ่งสามารถทำเป็นใส่กรอบได้ เอาไปใส่กรอบก็ได้ นี่นะคะ นครวัดก็ค่ะหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่อยู่ห่างจากสุรินทร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะคะ จังหวัดเสียมเรียบ นี่นะคะแพทย์ขอมอบให้แถมไปกับผืนนี้ตำนานการกวนเกษียรสมุทรซึ่งมูลค่าที่ท่านซื้อไป ท่านเหมาะสมที่จะได้ผืนนี้เพราะว่าแพทย์ไปนครวัดบ่อยแพทย์ซื้อมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะผืนนี้จึงประเมินค่าไม่ได้จึงขอมอบให้เป็นของขวัญนะคะท่านที่ซื้อ ผ้าไหม ผืนนี้ไปนะคะนี่เลยได้ไปเลยนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะที่เป็นคนบุรีรัมย์ที่อยู่ที่นี่นะคะเห็นไหมคะว่า ถ้าคุณชมช่องนี้คุณจะได้อะไรเยอะแยะเพราะว่าไกด์แพท on tour ไปต่างประเทศเยอะแยะมากมายถ้าเกิดว่ามีสิ่งไหนที่ไกด์แพทอยากจะนำเป็นของขวัญไกด์แพทให้เลยค่ะอ่ะต่อไป